สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้ค่ะหวานพามาเก็บรายละเอียดนะคะของเวอร์ชันละครเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ ตอนที่ 37 แล้วค่ะ ก็เมื่อนางเอกของพวกเรานะคะ เฉิงเซาชาง ตกลงรับองค์ชายห้าเป็นสหาย นางก็พาเขาเดินกลับไปเพื่อไปเปลี่ยนชุดที่ตำหนักฉางชิว แต่เขาก็แย้งว่าเนี่ย ถ้ามีคนมาเห็นก็คงจะเอาเรื่องไปกุเรื่องขึ้นมาพูดให้เสียหายได้นะ แต่นางเอกของพวกเราก็เอ่ยว่า จะไปกลัวอะไร พวกเราน่ะบริสุทธิ์ใจ หากใครพูดอะไรเราก็อธิบายไปตามความจริงก็แค่นั้น แต่ทั้งสองพูดยังไม่ทันจบ เสียงองค์หญิงห้าก็ดังขึ้นมาว่า เป็นไปตามที่ซุนเถียนบอกจริงๆ เสด็จพี่ห้ากับเฉิงเช่าชาง แอบนัดพบกันเมื่อทั้งคู่หันไปมองก็เห็นขบวนฝูงชนมากมาย เดินตรงมายังทั้งสองคน นำโดยฮ่องเต้ ฮองเฮา เย่เฟย จือเฉิง องค์หญิงห้าและสหายของนาง ฮ่องเต้รีบเอ่ยถามทันทีว่า เจ้าห้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมสารรูปเป็นแบบนี้ แต่องค์หญิงห้าก็แย้งตอบว่า จะอะไรเสียอีกเพคะ ก็เป็นไปอย่างที่ซุนเถียนนะบอกอย่างไรเล่าเสด็จพี่แอบนัดพบกับแม่นางเฉิง แม่นางเฉิงเศร้าชางคนนี้ ช่างโลภมากเสียจริง มีจื่อเฉิงอยู่แล้วทั้งคน ยังจะแอบนัดเสด็จพี่ห้าอีก แต่องค์ชายห้าก็รีบเถียงว่า เราสองคนไม่ได้นัดพบกันเสียหน่อย เราบริสุทธิ์ใจต่อกัน เจ้าอย่ามาพูดโยงมั่วซั่วแบบนี้นะ นางก็ตอบกลับว่าคงจะกลัวจื่อเฉิงนะสิ ถึงไม่กล้ารับแต่ไม่เป็นไรหรอก สิ่งที่เสด็จพี่ทำซุนเถียนเห็นหมดแล้ว แล้วนางก็หันไปทางซุนเถียน เพื่อให้เล่าว่าเจ้าเห็นอะไรมาบ้าง ซุนเถียนจึงเอ่ยว่าหม่อมฉันเห็นไม่ชัด แต่ได้ยินองค์ชายห้า เรียกแม่นางเฉิงว่าคนงาม เซาฉางหันไปมองหน้าซุนเถียนด้วยแววตาที่ขุ่นมัว ฝ่ายองค์ชายก็บอกว่าข้านึกออกแล้ว ตอนนั้นข้าท่องกรอยู่ แต่องค์หญิงห้าก็เถียงว่าเขาท่องกรอะไรเป็นไม่ใช่ว่าเพราะเขาเมาจึงหักห้ามใจไม่อยู่ มั่วโลกีกับแม่นางเฉินชัดๆ แต่องค์ชายห้าก็ตวาดนางบอกว่าพูดจาเหลวไหล เจ้าต่างหากเป็นคนพาล พาสตรีมาหลอกข้าชัดๆ บอกว่าคนงามนัดข้าหลอกข้าไปที่ทะเลสาบจิงซิน แต่องค์หญิงห้าก็เรียกสหายของนางออกมาให้เขาดู ให้เขาชี้ตัวได้เลยว่าเป็นคนไหนที่ไปหลอกท่านเช่นนั้นแต่เมื่อเขาดูก็ไม่พบหญิงที่มาหลอกเขาอยู่ในกลุ่มสหายของนาง นางจึงเอ่ยว่าสงสัยเสด็จพี่ห้าดื่มหนักจนเลอะเลือน ตัวเองเป็นคนนัดแม่นางเฉิง สตรีที่ไม่รักษาจารีตในวังเช่นนี้ สมควรถูกโบยให้หนัก จะได้ไม่ทำให้ตาของทุกคนสกปรก แม่เศร้าชางก็ยังคงยืนนิ่งไม่ยอมเอ่ยปากดันใดๆฮองเต้จึงตวาดองค์หญิงห้าว่านี่เป็นวันฉลองวันประสูติของเสด็จแม่เจ้าจะมาพูดเรื่องข้าแกงได้อย่างไร แล้วพระองค์ก็หันไปทางนางเอกของพวกเรา แล้วก็ถามนางว่าตกลงเป็นเรื่องอะไรกันแน่ นางจึงบอกว่าตอนที่นางเดินผ่านทะเลสาบจิงซิน ได้ช่วยองค์ชายห้าที่ลื่นตกน้ำโดยไม่ตั้งใจ แต่องค์หญิงห้าก็แย้งว่าใครจะไปเชื่อ ฮองเฮาจึงตวาดให้องค์หญิงห้าหุบปาก แล้วบอกฮองเตว่าพระนางทรงอ่อนเพลียแล้ว ขอตัวกลับไปพักผ่อนที่ตำหนักก่อน ไม่กลับเข้าไปในงานเลี้ยงแล้ว ว่าแล้วก็เดินออกไปทันที เมื่อฮองเฮาไปแล้วฮองเต้ก็ตรัสว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของฮองเฮา ไม่นึกว่าจะมีคนมาก่อเรื่อง เขาจะไม่ละเว้น ว่าแล้วก็เรียกเด็กๆมา แต่เย่เฟยก็ส่งคัดค้านเอาไว้บอกว่าเหล่าขุนนางยังรออยู่ด้านใน ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาจะมาตัดสินอะไร เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยจัดการเถอะ เขาจึงยอมทำตามนั้น แล้วบอกทุกคนว่ารอเสร็จงานก่อนเถอะ จะจัดการทุกคนเอง แล้วหันกลับเดินกลับไปทันที องค์หญิงห้าจึงพูดกับเฉิงเส้าชางว่าเรื่องนี้ยังไม่จบหรอกคอยดูกันต่อไปเถอะ แล้วก็หันหลังเดินกลับเข้างานเลี้ยงอีกคน เหลือเพียงหลิงปู้อีคนเดียวที่ยืนมองเส้าชางอยู่ ตอนนั้นองค์ชายสามก็ขอตัวบ้าง เพราะต้องการจะไปเปลี่ยนชุด เส้าชางหันไปถามหลิงปู้อีว่าเชื่อที่นางพูดไหม เขาบอกว่าเขาเชื่อใจนางเสมอ นางจึงตอบว่างั้นก็ดี นางจะไปดูฮองเฮาก่อน ว่าแล้วก็ผละจากเขาไปโดยไม่ได้อธิบายอันใดเพิ่มเติม ก่อนรุ่งสางของอีกวัน เซาชางสวมเสื้อคลุมรีบร้อนออกไปจากตำหนักอย่างลับๆ แล้วก็กลับมาเอาตอนเช้าตรู่ ขณะที่ฮ่องเต้กำลังเสด็จกลับจากห้องบรรทมของฮองเฮา ทั้งพระองค์และฮองเฮาเห็นเข้าพอดี จึงเอ่ยทักทายนาง และชื่นชมนางที่จัดงานเลี้ยงได้ดีทีเดียว ฮองเฮาเองก็เอ่ยปากบอกว่า คราวนี้ลำบากเจ้าแล้ว ไม่ได้กลับบ้านมาตั้งหลายวัน ตอนนี้เสร็จงานแล้ว เจ้าไปเก็บข้าวของกลับบ้านเถิด เซาชางรีบขอบคุณฮองเฮา แล้วกำลังจะเดินไปเก็บของ แต่เสียงองค์หญิงห้าก็ดังไล่หลังมา นางโผล่มาด้วยหน้าตาที่มอมแมม เต็มไปด้วยขี้เถ้าตั้งแต่หัวจรดเท้า จนแทบจำไม่ได้ มีลวดจี้ธงวิ่งตามมาเพื่อจะระงับนางเอาไว้ นางโวยวายทูลต่อหน้าพระพักตร์ว่าเมื่อคืนนางเมาเผลอหลับไปในอุทยานหลวงเช้ามากำลังกลับห้องพักแต่เฉิงเซ้าชางเป็นคนไปวางกลไกที่ห้องพักของนางกับสหายจนสภาพออกมาเป็นเช่นนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ต้องลงโทษนางให้ลูกด้วย แต่ฮองเฮาก็ถามว่าเจ้าเห็นกับตาหรือว่าเซ้าชางเป็นคนทำนางเอ่ยว่าคนเฝ้าเวรยามบอกว่าเซ้าชางไปที่นั่นตั้งแต่ฟ้าไม่สางแล้วกลไกพวกนั้น อีกนอกจากเซาชางแล้วจะมีผู้ใดทำขึ้นได้เซาชางยังไม่ยอมรับแต่ก็ถามกลับไปว่าเหตุใดนางจะต้องทำเช่นนั้นด้วยนางกับองค์หญิงมีความแค้นอันใดต่อกันหรือ องค์หญิงฮาเผลอพูดไปว่าก็เพราะว่าวันก่อนนั้นพวกเรานางรีบหยุดพูดทันทีพอนึกขึ้นได้ว่ากำลังจะเอ่ยความผิดของตนออกมาฮองเฮาเมื่อเห็นดังนั้นจึงสั่งให้นางหยุดโยงเรื่องไปทั่วแบบนี้แล้วไล่ให้นางกลับจวนไปพักผ่อนเสียแต่องค์หญิงฮาก็ไม่ยอมนางหาว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่ยอมหนุนหลังนางจากนั้นเสียงเย่เฟยก็ดังขึ้นว่าโวยวายอะไรกันตอนที่เจ้ารังเกียจฮองเฮาทรงจุนจ้านก็หนีออกไปสร้างจวนใช้ชีวิตอิสระอยู่นอกวังไม่เคยมาทำหน้าที่ลูกเลยแต่ตอนนี้จะมาให้ฮองเฮาหนุนหลังให้ฝ่าบาทหันไปถามนางว่ามาได้อย่างไรเย่เฟยตอบว่านางต้องมาสิเพราะเรื่องเกิดที่อุทยานหลงหยวนของหม่อมฉันจึงไม่อาจที่จะนิ่งดูดายได้องค์หญิงห้าก็เอ่ยว่าเฉิงเซาชางวางกลไกศาสตร์ของเสียไปทั่วอุทยานจนมืดฟ้ามัวดินพระสนมอย่าปล่อยนางไปเป็นอันขาดเย่เฟยจึงเอ่ยว่าเรื่องนี้เจ้าไม่ต้องมาสอนข้าหรอกเจ้าโดนทั้งของเสียและแส้เคี่ยนตียังไม่สำนึกอีกหรือหากเจ้ายังเลอะไม่พอเนี่ยข้าจะประทานให้อีกถังหนึ่งก็ได้นะแต่องค์หญิงห้าก็เถียงว่าแม้นางไม่ใช่ลูกแท้ๆก็จะทำกับนางเช่นนี้ไม่ได้นะท่านพุ่งเป้ามาที่ข้าเพราะข้าไม่อยากแต่งงานเข้าสกุลเย่ของท่านใช่หรือไม่ แล้วองค์หญิงห้าก็ลุกขึ้นโดยไม่สนใจฮ่องเต้และฮองเฮาว่ายังคงยืนอยู่ตรงนั้นนางด่าเย่เฟยว่าตระกูลเย่มีอะไรดีแค่คนที่เคยออกติดตามเสด็จพ่อออกรบเท่านั้นแม้แต่เสด็จแม่ยังไม่อวดดีเหิมเกริมเช่นท่านเลยฮ่องเต้เองสั่งให้นางรีบหุบปากเพราะเรื่องของสกุลเย่และสกุลเฉียนไม่ใช่เรื่องที่นางจะเอามาพูดพล่อยๆได้แต่องค์หญิงห้านางก็คงยังเถียงฉอดๆว่าทุกคนรู้กันหมดว่าสกุลเย่เหิมเกริมกดหัวคนของตำหนักฉางชิวไปซะทุกที่ฮองเฮาต้องสั่งให้องค์หญิงห้าหุบปากอีกครั้งแล้วหันไปขอโทษเย่เฟยแต่องค์หญิงห้าก็ไม่พอใจที่เสด็จแม่ของตัวเองเป็นเสียอย่างนี้จึงเอ่ยปากด่าว่าคำไม่เหมาะสมออกมาอีกทำให้เย่เฟยอดไม่ไหว เดินเข้าไปตบหน้าองค์หญิงห้าไปหนึ่งที แล้วหันมาบอกฮองเฮาว่าขออนุญาตสั่งสอนแทนฮองเฮา องค์หญิงห้าหันมาว่าเย่เฟยว่าท่านกล้าตบข้าหรือนี่ พระสนมตอบไปว่าเจ้ากล้าสร้างเรื่องวันคล้ายวันประสูติใส่ร้ายเศร้าชางมิควรคู่สั่งสอนหรือไร แต่องค์หญิงห้าก็ถามกลับว่าแล้วท่านมีหลักฐานงั้นหรือ เสียงหลิงปู้อีดังขึ้นมาบอกว่าข้ามี เขาเดินเข้ามาพร้อมกับแม่นางน้อยสหายคนหนึ่งขององค์หญิงห้าและองค์ชายห้า เขาบอกฝ่าบาทว่านี่คือแม่นางที่องค์หญิงห้าพาเข้าวังมาร่ายรำถวาย เมื่อคู่นางสารภาพหมดแล้วว่าทั้งหมดเป็นฝีมือขององค์หญิงห้า องค์หญิงรู้ว่าภรรยากระหม่อมเดินไปรับลมเพื่อให้ส่างเมาที่สะพาน จึงตั้งใจหลอกล่อองค์ชายห้าไป คิดจะใส่ร้ายหาว่าทั้งคู่แอบนัดพบกันเพื่อทำลายชื่อเสียง ทั้งองค์ชายห้าและหญิงสาวผู้นี้ต่างเป็นพยานได้ เมื่อฮองเตสั่งให้หญิงสาวคนนั้นพูดออกมา องค์หญิงห้าก็รีบชิงพูดในเชิงข่มขู่นางเสียก่อน จนนางเป็นลมไปไม่ทันได้พูดอะไรทั้งสิ้นฮองเตจึงสั่งเด็กๆให้นำนางกลับไปให้พ่อของนางที่เป็นเลขานุการฝ่ายตรวจสอบรับไปดูแล แต่องค์ชายห้าก็ทวงว่าเห็นได้ชัดว่าองค์หญิงข่มขู่นางจะปล่อยไปเช่นนี้ไม่ได้ องค์หญิงห้าหันมาตวาดเขาว่าเจ้าคนชั้นต่ำต่ำช้าบังอาจใส่ร้ายข้าหรือ เขารีบทวงว่าเมื่อคู่เจ้าเรียกข้าว่าอย่างไรนะฮองเตก็ตวาดทั้งคู่ให้หุบปาก แล้วหันมาทางองค์หญิงเอ่ยว่า เขาเป็นองค์ชายห้าเป็นพี่ของเจ้านะ เจ้ากล้าลบหลู่พี่น้องของเจ้าเช่นนี้ เจ้ายังมีสายเลือดผูกพันในครอบครัวอยู่ไหม เจ้ายังเห็นข้าเป็นพ่ออยู่ไหม แต่องค์หญิงห้านางก็เถียงว่าข้าไม่ได้ว่าท่านพ่อ แต่ว่าเขาก็แค่ลูกนางกำนันระดับล่างฉวยโอกาสตอนเสด็จพ่อเมาปีนขึ้นแท่นบรรทม เพราะเหตุนี้เสด็จพ่อจึงไม่อนุญาตให้นางกำนันเข้ามาปรนนิบัติในตำหนักอีก และไม่เคยย่างกรายเข้าไปในสถานที่ที่สกปรกของสองแม่ลูกนี้ แต่ข้าเป็นถึงองค์หญิงของตำหนักฉางชิว ท่านเข้าข้างคนสกปรกพวกนี้ได้อย่างไร ฮองเฮาเองถึงกับทนฟังไม่ได้ พระนางตวาดออกมาว่าให้พอได้แล้ว ตอนข้าเยาว์วัยชีวิตไม่เป็นดังใจ จึงต้องการให้ลูกๆมีชีวิตที่สบาย แต่ไม่คิดว่ากลับกลายเป็นตามใจพวกเจ้าจนไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เจ้าเลือดเย็นต่อพี่น้อง ไม่เคารพเย่เฟย ไม่เคารพเสด็จพ่อ กับจงใจใส่ร้ายคนในงานวันเกิดของข้า ต่อให้เสด็จพ่อละเว้นเจ้า ข้าก็จะไม่ละเว้นเจ้าเด็ดขาด จากนั้นฮองเฮาก็หันไปสั่งเด็กๆ เพื่อจะให้นำองค์หญิงไปลงโทษ แต่องค์หญิงห้าก็รีบคุกเข่าขอร้องเสียก่อนแล้วเอ่ยว่า นางไม่ได้ทำอะไร และนางเองก็ไม่ได้มีความแค้นกับเซาชางด้วย แต่เป็นเฉิงเซาชางที่เป็นฝ่ายสาดน้ำและของสกปรกใส่นาง จนทำให้อุทยานของพระสนมเสียหาย ลูกจะหวังให้ลงโทษนางบ้างไม่ได้เชียวหรือ องค์ชายห้าจึงเอ่ยขึ้นว่าไม่มีความแค้นอะไรกันงั้นหรือวันก่อนเจ้ากับหญิงพวกนั้นผลักเศร้าช้างตกน้ำเจ้านึกว่าไม่มีใครรู้งั้นหรือ จื่อเฉิงหรือว่าหลิงปู้อีนะคะได้ยินดังนั้นก็หันไปมองทางเศร้าช้างเขาเข้าใจแล้วว่าวันนั้นที่นางร้องไห้กอดเขาแท้จริงแล้วถูกผู้หญิงพวกนี้กลั่นแกล้งมานี่เองทั้งพระสนมและฮองเฮาต่างก็มองมาที่นางอย่างสงสัยเซาชางจึงคุกเข่าลงแล้วยอมรับว่าเช้านี้นางเป็นคนไปติดตั้งกลไกพวกนั้นไว้จริงเซาชางยินดีรับโทษองค์หญิงห้ารู้ทั้งรู้ว่านางว่ายน้ำไม่เป็นยังผลักนางตกน้ำซ้ำยังขว้างก้อนหินใส่ทำให้นางขึ้นฝั่งไม่ได้ดังนั้นนางก็แค่เอาคืนพระสนมเย่จึงถามว่าแล้วทำไมต้องรอชำระแค้นคืนในวันนี้ด้วยใหญ่ไม่ทำตั้งแต่วันก่อนเซาชางทูลว่าเพราะงานวันพระราชสมภพของฮองเฮาเป็นสิ่งสำคัญนางต้องทำงานให้สำเร็จลุล่วงก่อนรอจนงานเสร็จจึงมาชำระแค้นส่วนตัวแล้วนางก็บอกองค์หญิงห้าว่าข้าใช้น้ำเสียสาดใส่ท่านเพราะท่านทำให้ข้าต้องดื่มน้ำในทะเลสาบข้าใช้เถาวัลย์เคี่ยนท่านเพราะท่านใส่ความข้าทำลายงานฉลองวันเกิดฮองเฮาสุดท้ายขี้เถ้าในสมองท่านเทออกมาหมดหรือยังแต่ดูแล้วคงยังไม่หมดเป็นแน่องค์หญิงห้าได้ยินก็แค้นจัดตะโกนใส่นางว่าวันนั้นข้าน่าจะปล่อยงูพิษลงไปกัดให้เจ้าตายไม่น่าที่จะปล่อยแค่งูธรรมดาลงไปให้เจ้ามาลบหลู่ข้าอยู่เช่นนี้ฮองเต้เมื่อได้ยินแทบจะเป็นลมเมื่อรู้ว่าลูกสาวตัวเองทำเรื่องชั่วช้ามากมายเช่นนี้จื่อเฉิงหันมามองนางทันทีที่รู้ว่านางปล่อยงูไปกัดเศร้าช้างอีกด้วยเขาเอ่ยว่าองค์หญิงห้าท่านปล่อยงูมากัดภรรยาข้าไว้รอตอนเจ้าออกวังก่อนเถอะข้าจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้เป็นแน่แต่นางก็หาได้กลัวหลิงปู้อีไม่หันกลับไปเอ่ยท้าทายเขาว่าข้าเป็นถึงองค์หญิงห้าเจ้ากล้าทำอะไรข้าได้ แล้วหันไปทูลฮ่องเต้กับฮองเฮาว่าเซาฉางก็แค่บุตรีของตระกูลนักรบข้าตายไปก็เหมือนแค่บี้มดแค่ตัวหนึ่งเท่านั้นชีวิตพวกมันจะนับเป็นชีวิตได้หรือ ทั้งสองพระองค์ถึงกับร้องไห้เสียใจที่ลูกสาวของตัวเองมีความคิดเช่นนี้ฮ่องเต้ด่าว่านางว่าเจ้ายังคู่ควรเป็นลูกของเขาอยู่อีกไหมแล้วยังจะคู่ควรเรียกฮองเฮาว่าเสด็จแม่อยู่อีกไหมเซาชางเองยังรู้จักอดทนรอคิดบัญชีกับเจ้าหลังจากวันงานแต่เจ้าเสียอีกที่ทำเรื่องอำมหิตใส่ร้ายในวันฉลองวันเกิดแม่ตัวเองอกตัญญูอย่างที่สุดฮองเฮาเองถึงกับออกปากไล่นางให้ออกไปจากตำหนักฮองเตก็สั่งเด็กๆให้พานางไปสำนึกผิดที่สุสานหลวงครึ่งวันแล้วค่อยพากลับไปที่จวนแล้วนับแต่วันนี้หากไม่มีพระราชโองการห้ามนางออกจากจวนแม้แต่ก้าวเดียว เมื่อองค์หญิงห้าถูกลากตัวไปแล้วฮองเฮาเองก็เป็นลมทันทีทำให้ทั้งฮองเต้และแม่เฒ่าจายต่างก็รีบประคองนางกลับเข้าไปในห้องตอนนั้นลั่วจี้ธงจึงจะขอตัวกลับแต่เย่เฟยก็ทวงว่าองค์หญิงห้าก็รับโทษไปแล้วแต่นางกำนันซุนเถียนผู้นั้นที่วิ่งเข้ามาป่าวประกาศให้ทุกคนในงานรู้ว่าเซาชางนัดพบองค์ชายห้าเจ้าจะจัดการเช่นไรลัวจีธงรีบคุกเข่าลงแล้วบอกว่าคนเช่นนี้นางย่อมไม่เก็บไว้ใกล้ตัวแน่นอนพรุ่งนี้จะให้ท่านพ่อและท่านพี่ชายนางไปซะให้อยู่ที่ซีเป่ยหรือหนานเจียงก็ได้สนมเย่จึงเอ่ยว่าเจ้าใจเด็ดเสียจริงคิดว่าข้าคงมองคนผิดไปแล้วเอ่ยว่าละครของตำหนักฉางชิวนี้สนุกเสียจริงข้าจะค่อยๆดูต่อไปว่าแล้วก็เสด็จกลับพอทุกคนไปแล้วเหลือแต่จื่อเฉิงกับเศร้าชางเขาก็พานางเดินมาคุยกันที่ตรงทางเดินถามนางว่าไม่คิดจะบอกเรื่องที่ถูกรังแกนี้ให้เขารู้เลยใช่ไหมทำไมต้องจัดการอะไรคนเดียวด้วยแต่นางเอกของพวกเรานางก็พยายามอธิบายว่านางไม่ใช่คนที่จะทำให้สามีมาปกป้องอยู่ตลอดเวลานางเป็นเช่นนี้อยู่แล้วมีแค้นก็ต้องชำระเองทั้งเรื่องเมื่อก่อนนางก็จัดการเองทั้งหมดด้วยนิสัยของนางที่เป็นเช่นนี้ท่านจึงชอบไม่ใช่หรือหลิงปู้อีแล้วตอนนี้อยากจะให้นางเปลี่ยนแปลงทำไมหลิงปู้อีเขายังโกรธที่นางไม่ยอมบอกเพราะนางยังไม่เห็นความจริงใจของเขาและยังไม่วางใจให้เขามาปกป้องเสียมากกว่าว่าแล้วก็เดินออกไปด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยเศร้าชางตะโกนตามหลังเขาไปแต่ก็เปล่าประโยชน์นางคิดในใจว่านางมอบใจให้เขาไปตั้งนานแล้วแต่ตัวเขาเองต่างหากที่ไม่รู้สึกเลยเมื่อหลิงปูอีเดินจากไปแล้วเซาชางก็กลับมาเฝ้าฮองเฮาที่ตำหนักฮองเตที่อยู่กับฮองเฮาก็เอ่ยตำหนินางว่าเพื่อการแก้แค้นเจ้าดูเอาเถอะทำให้ตำหนักยงเล่อมีสภาพเป็นอย่างไรเศร้าชางยอมรับว่านางเป็นคนผิดที่คิดแต่จะแก้แค้นจนลืมไปว่าจะเกิดผลเช่นนี้ต่อตำหนักนางจะกลับไปคิดหาวิธีแก้ไข แต่ฮ่องเต้บอกว่าไม่ต้องหรอกเย่เฟยบอกว่าจื่อเฉิงส่งคนไปซ่อมตำหนักหยงเล่อให้แล้วแต่นางก็รีบแย้งว่าไม่ได้นะนางเป็นคนทำเหตุใดจะต้องให้จื่อเฉิงมาแก้ไขให้ด้วยเสียงฮองเฮาก็แทรกขึ้นว่าสามีภรรยาเป็นคนคนเดียวกันถ้าหากเจ้ายังเห็นเขาเป็นสามีในอนาคตอยู่เช่นนั้นข้ากับฝ่าบาทก็เป็นพ่อแม่สามีแล้วครึ่งหนึ่งเจ้าถูกคนใส่ร้ายก็ไม่ควรจะปิดบังตัดสินใจโดยพลการหากเจ้าไม่เห็นข้าเป็นญาติผู้ใหญ่ไม่เห็นจื่อเฉิงเป็นคนรักจะทำให้ทุกคนผิดหวังนะเซาฉางก้มหน้าลงอย่างสำนึกผิดแล้วเอ่ยขึ้นเบาๆว่าเหตุผลของฮองเฮาหากตรัสให้เซาฉางฟังเร็วกว่านี้ก็ดีนะสิแต่บัดนี้คนก็ล่วงเกินไปหมดแล้วตรัสมาก็ไม่มีประโยชน์แล้ว แต่ฮ่องเต้ก็ปลอบนางว่าหากเจ้าหัดรู้ร้อนรู้หนาวของจื่อเฉิงแล้ว ทุกอย่างก็ยังไม่สายเกินไป ฮองเฮาจึงถามฮ่องเต้ว่าท่านจะลงโทษแม่นางเหล่านั้นที่ผลักเส้าชางอย่างไร แม้เส้าชางจะแก้แค้นส่วนตัวแล้ว แต่พวกนางขนาดอยู่ในวังยังกล้ากำเริบขนาดนี้ ไม่รู้ว่านอกวังจะวางอำนาจขนาดไหน พระองค์บอกว่าเพราะมีเสี่ยวอู่ให้ท้ายพวกนั้นจึงกล้าเห็นได้ว่าพวกนั้นด้อยการสั่งสอนจากพ่อแม่ ข้าต้องตรวจสอบว่าพ่อแม่และพี่ชายพวกนางลับหลังแล้ววางอำนาจขนาดไหน พอทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว องค์ชายห้าออกมาเดินเล่น ระหว่างทางเจอหลิงปู้อีที่ดักอยู่ เขากลัวว่าหลิงปู้อีอาจจะมาคิดบัญชีแค้นกับเขา เขาจึงพยายามท่องแบบปลอบใจตัวเองว่า มองไม่เห็น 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 แต่ก็ถูกหลิงปู้อีเดินเข้ามาขวางเอาไว้และจับไหล่ไว้ แล้วเอ่ยว่าท่านรู้จักสหายขององค์หญิงห้าทุกคนใช่ไหม งั้นต้องรบกวนองค์ชายออกนอกวังช่วยข้าสักครั้ง จากนั้นพวกเขาก็มาที่จวนเลขาธิการฝ่ายตรวจสอบที่เป็นพ่อแม่ของนางคนหนึ่งที่ผลักเซาฉางตกน้ำ หลิงปูอีให้คนจับใต้เท้าจั่วบิดาของแม่นางคนนั้นมัด แล้วแขวนไว้ที่ประตูจวน ใช้เชือกเส้นใหญ่มัดคอบุตรสาวไว้ที่ด้านล่าง ส่วนตัวเขากับองค์ชายห้านั้นก็นั่งดูอยู่ แต่เมื่อพวกนี้ไม่สำนึกเขาก็สั่งให้คนทุบตีใต้เท้าจั่ว ตอนนี้หยวนสานเจี้ยนก็มาดูเหตุการณ์ด้วย ใต้เท้าจั่วจึงรีบฟ้องว่าเขาเป็นถึงรองเจ้ากรมนิติบัญญัติ ต้องให้ความยุติธรรมกับเขาด้วย ที่ถูกหลิงปู้อีกระทำอย่างเย้ยกฎหมายเช่นนี้ แต่หยวนซานเจียนก็อ้างว่าไม่ต้องห่วง เขาจะคอยจดบันทึกความผิดครั้งนี้ของแม่ทัพหลิงอย่างละเอียด หลิงปูอีสั่งลูกน้องตีให้หนักกว่าเดิม เพราะลูกสาวเขานอกจากจะผลักเซาชางตกน้ำแล้ว ยังปล่อยงูพิษลงไปอีก เมื่อหยวนซานเจียนได้ยินว่ามีการปล่อยงูพิษลงไปอีก ก็บอกใต้เท้าจื่อจั่วว่าไม่เป็นไรข้าจะเขียนว่าท่านถูกตีอย่างหนัก หนักมากๆลงไป ความผิดของแม่ทัพหลิงจะได้มากขึ้นไปด้วย อย่าลืมนะ ต้องตีให้หนักมากๆ พร้อมกับทำสีหน้าเครียดแค้นเขาที่บังอาจมาแกล้งเซาชาง หลิงปูอีเมื่อรู้ว่าหยวนซานเจี้ยนไม่ได้มาห้าม ก็สั่งให้อาเฟยยกน้ำชาให้ซานเจี้ยนด้วย ตอนนั้นใต้เท้าจื่อบอกว่าคนที่ทำกับภรรยาเจ้าไม่ได้มีแค่ลูกสาวข้าคนเดียว ยังมีอีกตั้ง7ตระกูล เหตุใดจึงมาหาเรื่องเขาแค่คนเดียว แต่หลิงปูอีก็บอกว่าไม่ต้องห่วง เขาสั่งให้ทหารไปจัดการทั้ง7ตระกูลที่ว่าแล้ว และบอกซานเจี้ยนว่าข้าสืบมาแล้ว ทั้ง7ตระกูลล้วนทำการทุจริตไว้ ข้าจะส่งหลักฐานให้ท่านเอาผิดพวกเขาด้วย จากนั้นทหารของเขาก็จูงบรรดาใต้เท้า และพี่ชายของแม่นางน้อยที่เหลือทั้ง7ตระกูล ผ่านหน้ามา สภาพก็โดนซ้อมสะบักสะบอมเหมือนกัน แม่นางน้อยท่านนั้นกล่าวว่าที่นางทำไปเพราะคำสั่งขององค์หญิงห้า เหตุใดจึงไม่ไปเอาความกับนางบ้างตายเท้าจื่อจึงผสมโรงด้วยว่าเขาไม่กล้านะสิหลิงปูอีจึงลุกขึ้นเดินตรงไปหาพร้อมกับเตะที่ขาเขาอย่างแรงจนหักแล้วบอกว่าเรื่ององค์หญิงห้านั้นไม่ต้องห่วงเขาตอบแทนให้อย่างสาสมแน่นอนตกค่ำของวันนั้นกงกงเฉาก็มาส่งองค์หญิงห้าที่จวนของนางหลังจากที่เขาคุมตัวนางไปสำนึกผิดที่สุสานหลวงตามพระบัญชาเรียบร้อยแล้วนางต่อว่าเขาว่าไม่ต้องตามมาคุมหรอกเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็แค่โกรธแป๊บเดียวแต่กงกงก็ยังยืนยันว่าเขาต้องส่งนางเข้าจวนกับมือเห็นกับตาตัวเองถึงจะกลับไปทูลฝ่าบาทได้เมื่อองค์หญิงห้าเปิดประตูจวนเข้าไปนางก็แทบจะเป็นบ้าเพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้าคือศพนับสิบของบรรดาที่ปรึกษาของนางที่วางเรียงรายอยู่นางวิ่งเข้าไปร้องไห้ค่อยๆเปิดดูหน้าทีละคนทีละคนกงกงรีบสั่งปิดประตูจวนแล้วเอ่ยบอกว่าฮ่องเต้มีพระบัญชาที่ปรึกษาไร้คุณธรรมสอนให้องค์หญิงประพฤติตนไม่เหมาะสม โทษสมควรตายฝ่าบาททรงมีพระบรมราชโองการองค์หญิงเป็นเชื้อพระวงศ์จะเอาแต่ใจกำเริบเสบสารอีกไม่ได้เด็ดขาดเป็นองค์หญิงต้องคู่ควรกับภาษีของประชาชนก็ควรเป็นตัวอย่างให้ตายล่าหากองค์หญิงยังไม่ทบทวนตัวเองวันหลังคนที่ตายจะไม่ได้มีแค่ที่ปรึกษาพวกนี้ องค์หญิงห้าร้องไห้แทบขาดใจแต่ก็จำต้องตะโกนบอกไปว่าลูกน้อมรับโอวาททางด้านเสี่ยวเย่โหนั้นตอนนี้เขาก็มาที่โรงเตี๊ยมประจำที่เขาชอบมาหลงจู่เถียนเอาเหล้าเข้ามาให้เขาก็ตะโกนด่าว่าให้เอาออกไปแล้วเล่าถึงความอัปยศขององค์หญิงห้าให้ฟังว่าฝ่าบาททรงประทานความตายให้เหล่าคณิกาชายพวกนั้นของนางตอนนี้ผู้คนรู้กันไปทั้งเมืองโจษจันกันไปทั่วหน้าแล้วนางจะมาเป็นสะใภ้สกุลเย่เช่นนี้ข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนหลงจู่เถียนเอ่ยว่าพวกนั้นเป็นที่ปรึกษาหาใช่คณิกาไม่แต่เสี่ยวเย่โหก็บอกว่ารู้ๆกันอยู่ว่าคำว่าที่ปรึกษาก็แค่นางสกุลเฉียนใช้คำสวยหรูบังหน้าให้ลูกสาว นางเฉาโฉขนาดไหนมีหรือจะไม่รู้หลงจู่เถียนก็เอ่ยว่าที่องค์หญิงห้าต้องสะสมที่ปรึกษาก็เพราะองค์รัชทายาทไม่เอาไหนเสี่ยวเย่โหจึงเอ่ยว่าแค่ไม่เอาไหนยังไม่เท่าไหร่ข้ากลัวว่าอีกหน่อยได้ขึ้นครองราชย์แล้วจะทำให้บ้านเมืองล่มจมนะสิ หลงจู่เถียนจึงเอ่ยถึงองค์ชายสามว่าเป็นคนมีคุณธรรมตรงไปตรงมาแม้ฝ่าบาทก็ยังชมแต่เสี่ยวเย่โหกับสายหัวบอกว่าอย่าเอ่ยถึงหลานชายข้าคนนี้เลยนั่นมันก็โง่ชัดๆขนาดเรื่องเหรียญกระสาบก็ยังยืนยันเอาผิดน้องสาวให้ได้ เขาไม่มีน้ำใจอย่างนี้เจ้าว่าเขาโง่ไหมล่ะ แต่หลงจู่เถียนก็ประจบเขาว่าเพราะเหตุนี้องค์ชายสามจึงถือว่าเป็นโอรสสวรรค์ตัวจริงวันหน้าต้องมีข่าวดีแน่ๆทางด้านรัชทายาทและพระชายาก็มาเฝ้าฮองเฮาที่ตำหนักเพราะเป็นห่วงมากแต่พระชายานั้นเอาแต่พูดให้ร้ายองค์หญิงห้าพูดในสิ่งที่ชาวเมืองโจษจันกันทำให้ฮองเฮาไม่สบายพระทัยอีกรัชทายาทตำหนินางให้หยุดพูดแต่นางก็ไม่หยุดจนเศร้าชางอดไม่ได้หันไปบอกว่าพระชายาพูดน้อยหน่อยเถอะคนอื่นปลอบใจเพื่อให้สบายใจขึ้นแต่พระชายาปลอบแบบนี้เก่งว่าจะยิ่งฟังยิ่งกุ้มหรือเพราะท่านเห็นว่าฮองเฮาเมตตาไม่ทรงกริ้วใช่หรือไม่ลองเปลี่ยนเป็นพระสนมเย่ จะได้พูดอย่างนี้อยู่อีกไหมงานนี้ทำเอาพระชายาถึงกับขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแขนเคืองเศร้าชางที่เอ่ยปรามนางต่อหน้าฮองเฮาเช่นนี้ เมื่อรัชทายาทกลับมาถึงตำหนักก็ตำหนิชายาของเขาแม้องค์หญิงห้าจะแสดงอำนาจบาดใหญ่ใส่นางแต่ก็ไม่ควรแค้นเคืองจนพูดเช่นนี้คนเป็นลูกต้องคำนึงถึงความรู้สึกของพ่อแม่แต่ที่เจ้าทำคือราดน้ำมันบนกองไฟชัดๆพระชายาก็ทำท่าจะร้องไห้บอกว่านางแค่พูดผิดไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครหากจะแก้แค้นจริงๆนางแก้แค้นกับชีหลิงจินที่ทำให้ลูกในท้องของนางตายไม่ดีกว่าหรือ ตอนนั้นหากไม่เพราะนางพัวพันกับท่านอิรุงตุงนางข้าก็คงไม่สะเทือนคันจนแท้งหรอกแต่รัชทายาทก็เอ่ยว่าทำไมต้องดึงนางมาเกี่ยวข้องด้วยนางไปทำอะไรให้เจ้าพระชายาก็บอกว่านางไม่ได้ทำอะไรแต่ท่านมองนางไม่วางตาในงานเลี้ยงเช่นนั้นก็เท่ากับหมิ่นข้าชัดๆเขาก็แก้ตัวว่าแค่มองว่าสามีนางปฏิบัติต่อนางอย่างดีก็เท่านั้นพระชายาเอ่ยอีกว่าในใจท่านคงเห็นนางเป็นแสงจันทร์ที่สุกสกราวแต่ข้าคงเป็นแค่โคนตมที่ขี้หึงละสิ เช่นนั้นท่านก็ไม่ควรแต่งงานกับข้าตั้งแต่แรกหม่อมฉันรู้ตัวดีว่าเป็นแค่หญิงชนบทไม่คู่ควรกับท่านหากท่านยังมีใจต่อนางก็เรียกนางเข้าวังแต่งตั้งให้เป็นเหลียงตี้สิจะได้ไม่ต้องเอาความคิดถึงนางมาทรมานหม่อมฉัน รัชทายาทจึงเอ่ยว่าเจ้าก็เป็นเสียอย่างนี้ไม่มีใครดูถูกชาติกำเนิดเจ้ามีแต่เจ้าที่รังเกียจตัวเองและยังขี้ระแวงข้าไม่อยากทะเลาะเรื่องไร้สาระนี้กับเจ้าแล้วว่าแล้วองค์รัชทายาทก็เดินจากไปทันทีจบแล้วนะคะสำหรับตอนที่37ค่ะตอนนี้นะคะมันมากเลยในละครนะคะก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้ดูกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตามหวานไปนะคะในตอนที่38มีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ